โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับลิซ่าสล็อต X สอง นะทุกคนตอนนี้นะคะลิซ่ามีแค่ช่องเดียวนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เริ่มแรกเลยนะ ฝากกดติดตามช่องนี้เลยนะทุกคน ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อเปิดการแจ้งเตือนให้ทันเกมใหม่ๆที่ลิเอามาเล่นให้ดูนะทุกคนนะ โอเคนะคะ วันนี้ลีก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะ Treasures of aztec นะคะหรือว่าสาวถ้ำนั่นเองนะ วันนี้ก็พกงบมา หกร้อย บาทนะทุกคนก็จะมาลองปั้นทุนที่ Megagame หกห้าเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่ะ หกร้อย บาทขาดตัววันนี้จะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยทุกคนมา อ่ะลีขอ bet สามสิบนะคุณทุกคนอ่ะหมุนออกไปโอ้ยหมุน auto ไปเลยทุกคน หนึ่งพัน ครั้ง เออ มาดูกันซิว่าสาวถ้ำจะเป็นใจแบ่งปัน อู้หู อู้หู my god เปิดมาหน้าแดงโชว์เลยว่ะทุกคนเขินอะไรก่อนตอนนี้ <laughs> สาวถ้ำเขินอะไรก่อนอะแตกขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยน bet แล้วแหละทุกคนนะ นี่คือเทคนิคใหม่ทุกคน แตกแล้วก็ต้องรีบเปลี่ยน bet นะทุกคนนะ เพื่อจะได้หมดเร็วๆอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนนะ แล้วแต่คนเล่นนะทุกคนนะลีก็อยากลองเปลี่ยนนะ เปลี่ยนวิธีเล่นดูใหม่นะทุกคนนะว่า อ่ะถ้าแตกจังหวะนี้นะ ฉันควรจะไปยังไงต่อดีนะ อ่า ทุนหกร้อยบาท วันนี้ <laughs> ทั้งหมดทุกคนก็ คอยว่ากันใหม่นะทุกคนนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนนะ ใครที่เพิ่งรับชมครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอะไรก่อน เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนนะ ใครใจดีก็กดแชร์ให้ลิด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันไปเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าช่องเก่าลิปิวไปนะ เพราะว่าโดนเอ่อโดนก๊อปช่องไปทุกคนก็ว้าย หกบาทขาดตัวทุกคน จากหกร้อยมาหกบาทขาดตัวดูดิ ไอ้ยะ เกือบไม่รอด ฟรีเกมช่วยชีวิตบอนนี่ โอ้ ช่วยชีวิตของจริงอันนี้ เมื่อกี้หกบาททุกคนเกือบไม่รอด สาวทำ comeback กว่าอันนี้ <laughs> สาวทำ comeback ของจริง ของจริงครับ ของจริงไม่พูดเยอะ เอ่อ ใครที่มีทุนน้อยนะคะ แนะนำให้เล่นสาวถ้ำนะทุกคนนะ เพราะว่าสาวถ้ำนี่เหมาะกับทุนน้อยมากๆ มันสามารถปั้นได้นะทุกคนนะ แล้วก็เป็นเกมที่เข้าฟรีเกมง่ายมาก ไม่รู้นะ ดูจากเกมอื่นคือ เป็นเกมที่แบบให้โอกาสคนทุนน้อยได้แตกหลักหมื่นหลักพันนะ ถ้าเกิดทุนหลักร้อยอะไรเงี้ย อะ ถ้าจะซ้อนก็ดีนะ เพราะว่าคูณสิบสอง เออ ไม่ ไม่ ยังไง ให้โอกาสสามช่องนะทุกคน ไม่ซ้อนนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจังหวะนี้อ่ะ ถือว่าเขาให้มาพันเก้านะทุกคนนะ ปกติฟรีเกมมันไม่แตกปังนะเว้ย หรือว่าเขายังเห็นใจเราหรืออะไรยังไงอะลีขอเปลี่ยน bet ละกันไป bet เจ็ดสิบเลยทุกคน เริ่มเลย เริ่มเลย สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะทุกคนนะ ก็ฝากกดติดตามช่องลิด้วยนะทุกคนนะลิซ่าสล็อต X สอง นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะลิจะทำช่อง มาลิมาลิมาปั่นนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะติดหน้าโปรไฟล์ให้ทุกคน ฝากไปกดติดตามด้วยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะทำมานะ กันช่องนี้ปิวทุกคน เออ ไม่รู้ว่าช่องนี้มันจะปิวไปอีกเมื่อไหร่ลิก็ หวั่นๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้ทำอะไรผิดนะ อุ้ย หน้าม่วง อุ้ย หน้าชมพูต่อ เออโอเคเรา โอ้โห ทำไมวายไม่อยู่ช่องกลาง บอกเลยว่าหน้าเขียวไม่รอด นะ อ่ะ เรามาแล้วก็ต้องเปลี่ยนเบ็ดนะทุกคนนะ เปลี่ยนจ้ะแม่ หมุนไปเลย หนึ่งพันครั้ง bet เก้าสิบนี่ลิไม่เคย bet นะทุกคนนะ นี่คือแบบลองเปลี่ยนการเล่นใหม่จริงๆนะ ถ้าใครดูลิมาจะรู้ว่า bet เก้าสิบลิไม่ค่อยเล่นนะทุกคนนะ อยากรู้ว่าเป็นไงอะ bet เก้าสิบสาย scatter ลูกรักมาเร็วลูก ไม่เข้า โอ้โห ทำไมไม่เข้าโชว์หน่อยวะ bet เก้าสิบ อ่ะ เหมือนใกล้แล้วปะ scatter โผล่ๆมาแบบนี้เหมือนมันใกล้แล้วปะโอ้โห หน้าชมพูช่างงามเหลือเกินลูก เอ้ย ปกติหน้าชมพูไม่ค่อยออกนะทุกคน อ้าว เป็นไปได้อยู่ทุกคน เป็นไปได้อยู่ ยังไง bet เก้าสิบ ฉันจะรอดไหมอะ หรือต้องลดวะทุกคน มันเริ่มดูดแล้ววะ ยังไงก่อน อ่ะ ขอร้องแหละ สาวทำ comeback เถอะขอร้อง comeback เถอะทุนหกร้อยบาททุกคน จริงๆแตกมาพันเก้าก็ทุนหกร้อยบาทก็ควรหยุดและถอนได้แล้วนะคะทุกคนนะ จริงๆไม่ต้องไปต่อแต่นี่คือแบบดื้อรั้นไง <laughs> เมนี่บอกพี่ลีชอบเล่น bet แบบ ตึงๆอ่ะอ่ะมันต้องตึงนะน้องเมนี่เพราะว่า เราจะได้เพิ่มโอกาสในการแตกอ่ะตอนนี้ลีขอลด bet หน่อยแล้วกันเพื่อจะได้อยู่รอดนะทุกคน <laughs> เพื่อจะได้อยู่รอดนะ ยังไง What the fuck เชื่อไหมถ้าคิวมาคือโอ้โหไม่มา แล้วเป็นไร scatter ไม่ไม่เข้าเลยสักทีเป็นอะไรก่อนงง งงมากไม่เข้าเลย เออยืนงงในดงดง scatter ขอร้องแหละ free game ยังไม่ได้ โอ้ free game เข้าไปแล้วรอบนึงนี่หว่าลืมอ่ะเล่นอะไรก่อนลืมงงมากแม่ เคเข้าสวยงาม เฮ้ยเข้าเหอะ scatter bet ลูกรัก bet ลูกรักขอร้องแหละ โอ้โหหน้าแดงเรียงแบบ หน้าทองมาขั้นว่ะทุกคน เป็นไปได้ไหม เข้าเหอะสักที ขอร้องแหละ ไม่เข้าอ่ะทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงสาวถ้ำของเราวันนี้ อ่ะ bet สี่สิบบาทขาดตัวตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยบาทขาดตัวแล้วทุกคน จังหวะนี้นะ ถ้าได้เข้า free game มันน่าจะเป็นต่อให้เราอยู่นะ ตอนนี้เราเป็นรองเกมอยู่ แอบเสียดายพันเก้าทุกคนทำไมฉันไม่หยุด ไม่หยุดวะ ไม่หยุดวะ โอ้โห ยังไงดีทุกคน มันจะขยับได้ไหมอัพ ยังเชื่อว่าสาวทำมันปั้นได้ทุกคนนะลิขอไป bet หกสิบเลยแล้วกันนะ ลุ้นๆหน่อยทุกคน ลุ้นๆหน่อย รู้เรื่องจะได้รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยทุกคน ลุ้นๆหน่อย มาหมดก็หมดแม่ทุนหกร้อยบาทนะ เธอจะมาล้อเล่นกับฉันไม่ได้นะคะ สาวทำไม่ได้นะ Free game ให้เข้าสักทีขอร้องเถอะ อ่ะ แตกขนาดนี้แล้วนะ scatter มันต้องเข้าได้แล้วนะ โอ้โห ก็ยังดื้อด้านไม่เข้าอีก ฉันงงมากแม่ สาวทำวันนี้คือแบบ เกลือ เกลือ scatter ทุกคน กว่าจะให้เข้าคือไม่ให้เข้าเลยนะ ลีก็ไม่ซื้อด้วย <laughs> ดื้อดึงเหมือนกันทุกคน อ่ะ เจ็ดร้อยบาท กลับมาอยู่จุดเจ็ดร้อยบาททุกคน ยังไง วนๆเวียนๆ เธอยังไงจะแตกหรือเปล่า ฉันว่าเธอต้องมาได้แล้วนะ อุ้ย ฉันต้องขอบคุณ น้าม่วง น้าม่วงช่วยชีวิต โอ้ไม่ อู โอ้ my god หน้า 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 หน้าเขียว อะไรก่อน หน้าฝา หน้าฟ้า โคตรสวยเลยทุกคน แต่วันนี้คือสาวทำลายคือแบบสวยนะทุกคนนะ ดูดูแล้วอะ แต่คือ free game มันไม่เข้าสักทีไง อ่ะ มันกระโดดมา สี่พัน ขนาดนี้นะ ลิขอเปลี่ยน bet หน่อยละกันนะ bet แปดสิบบาทนะทุกคน โห bet เจ็ด bet เจ็ดสิบเล่นไปแล้วไม่หมานทุกคน ต้องลองเปลี่ยน bet มา bet แปดสิบดูนะ ต้องลองดู ลองดู ยังไง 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 มาดิ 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 ขอเข้า free game รอบหนึ่งนะ จะแบบ หยุดเลยนะแม่ ยังไง ฉันจะไปต่อได้ไหม ได้ไหม คือแบบ สิบกว่านาทีแล้วว่ะ คือให้เข้าแค่รอบเดียวใช่ไหมอ่าขอร้องแหละลูก scatter ภาวนา scatter scatter มาแล้วลูกหลาน สวยงามทุกคน ได้เรื่องแล้วค่ะแม่ ได้แล้วค่ะแม่ โอเคนะคะ จบ free game รอบนี้นะคะ พอค่ะแม่ไม่ไปต่อแล้ว นะ คือแบบ กว่าจะเข้าได้อะนะ free game แต่ดูจากลายนะทุกคน สาวทำคือแตกนอกนะ ใครจะเล่นก็แนะนำให้ bet สูงไปก่อนนะ <laughs> ก็หรือแล้วแต่นะทุกคน เออ ดูจากสถานการณ์คือมันแตกนอกไงเมื่อกี้ คือแบบ หน้าฟ้าเต็มแผงไงทุกคน แล้วแล้วเปิดมาคือหน้าแดงไงทุกคน หน้าแดงแซงทางโค้งไงประเด็น อ่ะฟรีเกมคือแบบแค่นี้เหรอ ถามจริง ถามจริง อุ้ย ปิดท้ายด้วยสวยงามมากทุกคน นึกว่าจะจบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน สาวถ้ำของเราวันนี้นะ อ่ะ ถือว่าได้อยู่ทุกคน ก็นะ งบหกร้อยบาทวันนี้นะทุกคน ลิปั้นได้ หกพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็ถือตีๆไปก็ประมาณ ห้าพัน อ่า ห้าพันสี่ ห้าพัน ห้าพันสี่ ห้าพันห้า ห้าพันหก ประมาณนั้นนะทุกคนนะ ก็ถือว่ามาได้สวยอยู่ทุกคน สาวทำดูจากลายเกมแล้วก็ถือว่าเลิศอยู่นะทุกคน โอเคนะคะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลิด้วยแล้วกันนะ ส่วนใครจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะ หรือว่าใครหาลิงก์ไม่เจอก็ไป search หาใน Google นะทุกคน Megagame หกห้า นะ ส่วนใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้กดติดตาม และก็ยังไม่ได้กดไลค์ให้ลินะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเกมใหม่ๆที่ลิลงนะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวลิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เกมหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ see you see you อะไรก่อน งงกับตัวเอง